ขี่จูงหรือไล่ต้อนสัตว์เห็นไหมครับมีอยู่3กลุ่มด้วยกันที่ใช้การจราจรร่วมกัน นี่คือความหมายของการจราจรนะหมายถึงการใช้ทางของบุคคล3กลุ่มดังนั้น
ท่าดีนะครับท่าดี ออกมาใช้ได้ นะ ไม่ต้อง
เป็นไงครับมีตั้ง
การเปลี่ยนแปลงนะครับยังไม่มีพรบจราจรทางบกฉบับใหม่นะครับยังใช้ฉบับนี้อยู่นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจราจรนะครับเขาบอกว่าการจราจรหมายถึงการใช้ทางของบุคคล3กลุ่มด้วยกัน การใช้ทางนะของบุคคล3กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1ผู้เดินเท้า ผู้เดินเท้าเวลาเราใช้
แล้วก็บุคลากรช่างยนต์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโครงการดีๆนะครับ โครงการดีๆกับพวกเราที่พวกเราจะเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์นะครับเราเรียนในห้องเรียนนะลูกเราบางทีเรียนในห้องเรียนกับเทคโนโลยีนะครับห้องเรียนเราอาจจะเห็นเฉพาะตัวหนังสือกับสื่อที่คุณครูได้ เป็นทุนการศึกษาพวกเรา นะครับ10 ทุน นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีๆมากๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่พี่น้อยกับทีมงานเป็นตัวแทนของทางห้างส่วนทางบริษัทมานะครับสงวนวงก็จะมีหลายสาขามากนะครับลูกนะพวกเรา เดี๋ยววันนี้ท่านมองเห็นเป้าหมายพวกเราแล้วว่า แกนนำ
ถ้ารถอยู่ที่บ้านนะครับ รถอยู่ที่บ้านแต่อยากจะใช้บริการโครงการนี้นะครับก็ขอให้ จดเลขตัวถังมาหรือถ่ายรูปหรือมี รูป นายรถตอนนี้อยู่กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วนะครับ นำข้อมูลมาติดต่อประสานงานที่บูธได้เลยที่เต็นท์ได้เลยนะครับ นะ อันนี้เป็น โชว์พิเศษนะครับ ใจเกินร้อยนะครับ นี่ มีการเกณฑ์ด้วย โอ้ ยกตูดไม่ไหวเนื่องจาก
ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียน เธอทำอะไรกับรถเธอบ้าง บอยดูไหม นะครับ สั้นที่สุดก็คือการใช้
แล้วเราอย่าไปแทรกเขาให้สิทธิ์เขาไปก่อน ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมาตรงนั้นเขาก็จะใช้กฎหมายนี่แหละดังนั้นเราก็ผิด พอเข้าใจไหมครับให้รถที่มาทางด้านขวามือของเรามาก่อน
นี้ให้พวกเราตั้งใจเรียนรู้นะครับจากช่วง 9 โมงกว่าๆเนี่ยถึงประมาณเที่ยง นะครับก็เป็นโครงการดีๆถือว่าเป็นการเรียน โดยปรับบูรณาการการเรียนการสอนนะครับใช้ทั้งแผนก
ต้อนรับที่มาใช้ ให้ความรู้ความอันนี้ในวันนี้นะคะ วันนี้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีพิเศษเฉพาะที่นี่60 บาทเท่านั้นนะคะ ชื่อเอ็มออนจงสดชัยค่ะ แผนกขายค่ะ
สวัสดีค่ะ สาขายางตลาดค่ะ ชื่อรัชนีภูจอมจิตค่ะ
สวัสดีครับ สาขายางตลาดครับ ชื่ออนุชิตจันทชัยครับ
สวัสดีครับ สาขากาฬสินธุ์ครับ ชื่อนายวสินทการ
สวัสดีครับ สาขากาฬสินธุ์ครับ นายพงศิษฐ์ทวิสิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับ ผม นายช่างสุภมงคลคำนวณสาขาสำนักงานใหญ่
แม้แต่คนที่เขาทำบิ๊กไบค์ล้มเขาก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกันถ้าไปเอา บิ๊กไบค์ยิ่งหนักไม่ขึ้นครับ ยิ่งไม่ขึ้นเลยนะครับยิ่งไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธียกรถนะครับต้องใช้ส่วนนี้นะครับเป็นตัวดันขึ้นเรายก